โต้งบอกว่ามีอาการของโรคหอบหืดขึ้นมา มันเป็นยังไงบ้างคะพี่โต้งช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
มันทำอะไรก็หอบก็เหนื่อยแล้วก็รู้สึกไอแน่นอกไปหาหมอไปเอ็กซเรย์อะไรขึ้นมาเงี้ยเขาก็บอกว่าหืดหอบก็เริ่มรักษา
ค่ะ อือหือ
ก็มีหนักๆแล้วผมก็คือตอนสอนบอลอยู่เหนื่อยและแน่นอกแล้วเหมือนจะวูบเหมือนจะหายใจไม่ออกเลยครับต้องมีรถไอ้
อืม
ambulance หรือว่ารถ
อ๋อ
เนี่ยเข้า
เข้ามารับเลย
มารับแล้วก็ไปโรงพยาบาลครับ แล้วก็มาเจอบาลานซ์ยูคอเนี่ยครับผมก็เลยได้ทานปุ๊บ
ค่ะ
5-7 วันแรกรู้สึกได้เลยครับรู้สึกว่าหายใจโล่งรู้สึกว่าไม่แน่นหน้าอกก็เริ่มดีขึ้นรู้สึกก็ดีขึ้นใครที่เป็นหืดหอบหรือหายใจไม่สะดวกหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับระบบหายใจครับผมยูคอก็สามารถช่วยได้หนึ่งนั้นขอให้มาลองดูครับผม
อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอปากช่องค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะและวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะที่เป็นอาการของโรคหอบหืดค่ะพี่โต้งบอกว่ามีอาการประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์พี่โต้งกันนะคะว่าอาการที่ผ่านมานะคะใน 2-3 ปีนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะและตอนนี้เมื่อทานบาลานซ์ยูคออาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะพี่โต้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
เดี๋ยวพี่โต้งช่วยแนะนำตัวอีกทีนึงว่าชื่อจริงชื่ออะไรตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ค่ะ
ครับผมก็ชื่อจริงชื่อบุญวิทย์ยิทธิเดชครับชื่อเล่นชื่อโต้ง
ค่ะ
เป็นโค้ชสอนฟุตบอล
อ๋อ
โรงเรียนเด็กครับ
เป็นครูสอนฟุตบอลเลยนะพี่โต้งคะแต่ว่าขอย้อนไปหน่อยนะคะเมื่อ
ครับผม
2-3 ปีที่แล้วพี่โต้งบอกว่ามีอาการของโรคหอบหืดขึ้นมา
ใช่ครับผม
นะตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะพี่โต้งช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
มันทำอะไรก็หอบก็เหนื่อยแล้วก็รู้สึกไอแน่นอกครับผมเพราะอาการคล้ายๆกันกับกรดไหลย้อนแต่พอมาผมไปหาหมอไปเอ็กซเรย์อะไรขึ้นมาเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นอาการของพวกระบบหายใจหืดหอบหรืออะไรเงี้ยครับก็เริ่มรักษา
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ
มาเรื่อยกินยาของหมอตามโรงพยาบาลก็ยังไม่ดีขึ้น
อือหือ
ก็เลยได้สืบตามเน็ตแล้วก็มาเจอบาลานซ์ยูคอเนี่ยครับผมก็เลยได้ทานปุ๊บก็เริ่มดีขึ้นรู้สึกก็ดีขึ้นแต่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ที่มีอาการที่มันสะสมมานานก็ใช้เวลารักษา
อือหือ
ทานอยู่เรื่อยๆครับผม
นะคะ อะค่ะเดี๋ยวขอย้อนไปอีกนิดนึงพี่โต้งค่ะตอนนั้นที่พี่โต้งเพิ่งมีอาการเนี่ยพี่โต้งปล่อยให้มันเป็นนานไหมคะถึงไปหาคุณหมอ
นานอยู่ครับได้เกือบก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ นึกว่าเป็นพวกป่วยหวัดหรือภูมิแพ้อะไรธรรมดาครับผมทานยาก็ไม่หายก็เกือบหลายเดือนนะเกือบครึ่งปีครับ
อืม อือหือ
4-5 เดือนครับผมกว่าจะไปหาหมอครับผมเพราะอาการมันเริ่ม
อ่าฮะ
หายใจทำอะไรก็เหนื่อยการมันมีผลเกี่ยวกับการทำงานครับสอนบอลหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่มีแรงมันก็ อ่อนเพลียหมดเลยครับก็เลย
เพราะว่าพี่โต้งบอกว่าต้องไปสอนฟุตบอลด้วยเนาะแล้วทีนี้มันก็ต้องออกกำลังกายตลอดแล้วเราก็เหนื่อยตอนนั้นพี่โต้งรู้สึกยังไงบ้างพอมันมีอาการแล้วเราก็เหนื่อยแล้วเราต้องไปสอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับผม มันก็มีอึดอัดแล้วก็ หงุดหงิดบ้างครับผมว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
พี่โต้งค่ะแล้วมันเคยมีเหตุการณ์อะไรแบบหนักๆไหมของพี่โต้งที่พอจะจำได้เกี่ยวกับโรคหอบหืด
ก็มีหนักๆแล้วผมก็คือตอนสอนบอลอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยและแน่นอกแล้วเหมือนจะวูบเหมือนจะหายใจไม่ออกเลยครับต้องมีรถไอ้ ambulance หรือว่ารถอะไรเนี่ยเข้ามารับแล้วก็ไปโรงพยาบาลครับไปโรงพยาบาลเสร็จก็ต้องไปพ่นครับพ่นยา
อ๋อ เข้ามารับเลย พ่นยา
พ่นสักพักแล้วก็ดีขึ้นก็กลับบ้านมา
แต่ว่านั่นก็คือเหตุการณ์ที่แบบแรงของเราเลยเพราะว่า ambulance เข้ามารับเลย
ครับผม ครับผมครับ
นะคะทีนี้มันถึงจุดไหนอะพี่โต้งที่รู้สึกว่าไม่ได้แล้วยาหมอเอาไม่อยู่แล้วเราต้องหาตัวช่วยหาอาหารเสริมช่วยแล้ว
หลังจากที่ว่าเข้าโรงพยาบาลครั้งนั้นประมาณสักเดือนหนึ่งหาข้อมูลหาอะไรที่มันจะรักษาได้ก็มาเจอยูคอนะครับผมที่ว่าคิดว่า
อ่าฮะ
ลองมาเยอะแล้วก็เลยอยากลองที่ยูคอครับผมแต่ยูคอก็เป็นอะไรที่ตอบได้ดีในจุดหนึ่ง
อ๋อ คือก่อนหน้านั้นพี่โต้งก็ทานอาหารเสริม
ก่อนหน้านั้นก็คือจะทานยาโรงพยาบาลครับผมก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่แล้วก็มีอาหารเสริมเป็นบางตัว
ไม่ อ่า
ตัวอื่นครับผมแต่ก็
ค่ะ
ยังไม่ถูกจุดยังไม่ดีขึ้นยังมีอาการแน่น
ค่ะ
หายใจที่ ยังไม่โล่งหรือยังมีการเหนื่อยมีการอะไรอยู่
ค่ะ พี่โต้งก็มีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้ว
ครับผมใช่ครับ
นะคะพอสั่งยูคอมาครั้งแรกพี่โต้งสั่งมาทานกี่กระปุกก่อนคะ
หนึ่งกล่องครับเริ่มจากหนึ่งกระปุกครับครับผม
หนึ่งกล่อง เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจเนาะว่ามันจะช่วยเราได้หรือเปล่าวันละกี่เม็ดคะพี่โต้งช่วงแรก
ครับผมครับ ครับผม ช่วงแรกก็เช้า1 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1 เม็ดครับ
ก็ทานวันละ 2 เม็ด
ครับผม ประมาณถึง5 ถึง 7 วันแรกรู้สึกได้เลยครับครับผมแล้วพอหมด
มันรู้สึกไงบ้างพี่โต้ง
ฮะรู้สึกว่าหายใจโล่งรู้สึกว่าไม่แน่นหน้าอกรู้สึกอะไรที่มันแบบ ทำให้เราแบบสบายใจอบอุ่นดีขึ้นครับผม
โอ้อบอุ่นดีขึ้นเลยนะพี่โต้ง
ครับผม
นะคะก็คือมีการทานมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้อาการพี่โต้งเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ครับผม ก็เริ่มดีขึ้นครับผมแต่ก็มีช่วงที่เราขาดหรือว่า
อือฮึ หยุดทานไป
หยุดทานไปครับผมก็จะมีแล้วยิ่งช่วงนี้อากาศก็บ้านเรา
นะ ใช่
มีเปลี่ยนแปลงมีอะไรก็มีอาการกลับมาบ้างเล็กน้อย
อ่า
ก็เลยมีสนใจในด้าน ผลิตภัณฑ์ยูคอที่ว่าไว้ใจจะกลับมาใช้ต่อครับผม
นี่ก็คือคำยืนยันนะจากพี่โต้งนะเป็นลูกค้านะคะที่ทานจริงแล้วบอกว่าเมื่อทานไปเพียง 5-7 วันพี่โต้งบอกอาการดีขึ้นอย่างนี้ดีกว่าอยากให้พี่โต้งช่วยฝากเกี่ยวกับคนที่เขามีอาการของโรคหอบหืดแล้วมาดูคลิปนี้หรือกำลังหาข้อมูลอยู่แล้วมาเจอคลิปนี้มาเจอพี่โต้งพอดีเลยให้พี่โต้งช่วยฝากให้เขามาทานตัวยูคอหน่อย
ผมก็ไม่ใช่เป็นใครที่จะพูดให้หลงเชื่อนะครับต้องมาลองด้วยตัวเองครับผมใครที่เป็นหืดหอบหรือหายใจไม่สะดวกหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับระบบหายใจครับผมยูคอก็สามารถช่วยได้หนึ่งนั้นขอให้มาลองดูครับผมถ้าไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้ครับต้องลองกับตัวเองครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ พี่โต้งค่ะถ้าเขาบอกว่าพี่โต้งเป็นหน้าม้าหรือเปล่าให้บาลานซ์ยูคอหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยครับผมบอกเลยครับว่ายืนยัน 100% เลยครับผมเจอเองกับตัวเลยครับครับผมอันนี้ครับไม่มีหน้าม้าไม่มีอะไรแน่นอนครับ
พี่โต้งพูดดี ค่ะโอเคค่ะเต็ม10คะแนนพี่โต้งให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนดีคะ
ให้ถึง9 คะแนนครับผมครับผ ครับ
ขอบคุณนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่โต้งมากเลยนะที่ไว้ใจให้บาลานซ์ยูคอดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอาบาลานซ์ยูคอมามอบให้พี่โต้งอีก3 กระปุกเลยนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพนะคะพี่โต้งต่อไปนานๆใครนะคะที่มีอาการเกี่ยวกับโรคหอบหืดนะคะแล้วก็ระบบทางเดินหายใจต่างๆนะคะอย่าปล่อยให้เป็นหนักนะคะเพราะว่าวันนั้นมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจบาลานซ์ยูคอนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าบาลานซ์ยูคอมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องนะคะก็วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณพี่โต้งอีกครั้งหนึ่งนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่บาลานซ์แบรนด์ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับครับผม อ๋อครับผม ครับขอบคุณครับ ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ